ดีค่ะ นี่นานิวซีแลนด์สตอรี่นะคะ
เพราะที่ตัวเองไปหาเขาแล้วเขาก็ไปนอนอยู่นั่นเบิดเลย
เมื่อน้องบอยอยากเป็นสส
แล้วเขาก็มาเล่นพุทธไทยสงฆ์
น้องแอนจะตอบว่ายังไง
เป็นบอกอันเดียวกันไหม
บ้างมาดูกันนะคะ ไปกันค่ะ
วันนั้นเรามาจาก
ใช่ไหม
ใช่เรามาก็
เออที่เราไปนอนรีสอร์ท
ขอจอบน้องแอนกับน้องบอยนะคะ
อะไรอ่ะที่มันมีแบบเหมือนสวนน้ำน้ำหนึ่งบอก
ไม่อันนี้เขาอยู่คนเดียวที่เขาโทรหาตัวเองนะแม่ ที่บอกว่า ห้องมันอยู่หลังเวทีเลยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สักอย่าง แม่วาสนาขอบคุณค่ะ แอนอรดีกับสีส้มแน่ละช่วงนี้แบบว่ามีแต่อยากนอน กัน
ช่วงนี้ไฟสุดท้ายที่จะ เริ่มมีโผต่างๆเรื่องการเมืองแล้วพี่น้องก็คงสิแบบมีในใจแล้วทุกคนต้องออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับแต่ว่าเชื่อว่าการเมืองในข้อสอเนี่ยปีนี้รอบนี้คนให้ความสนใจเยอะโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ เพราะว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นเราพี่น้อง เข้าเป็นประชาชน เขาต้องทำหน้าที่นะครับเราต้องไปเลือก นะครับ เลือกตั้งรอบนี้มีมีเลือกเลือกคนแล้วก็เลือกพรรค นะครับก็เอาที่ ทุกท่าน ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ เขาไปเบิ่งข้อมูลหลายๆดูประวัติการทำงานของ ของ ของผู้สิมาเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะ ที่เขาเดี๋ยวนี้มันดีเนี่ย มันมีเวทีดีเบต สำนักข่าวต่างๆช่องสามช่องห้าหรือ
กระตุก
สำนักอื่นๆก็จับ คนที่จะมาเป็นนายกไปนั่งคุยกันแล้วเราจะได้มองเห็นทัศนคติของของของว่าที่นายกในแต่ละคน นะครับเขาคนสมัยเนี่ยมันพัฒนาหมดแล้วเราจะให้ใคร เขาอย่าให้ผู้ใดมามาจุ่มจมูกเขานะครับ เราต้องเชื่อมั่นแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะเขาหูย แค่คือคือเดี๋ยวเนี่ยมันมีหลายๆช่องทางที่ทำให้นักการเมืองได้มีโอกาสสื่อสาร เข้าถึงกับพวกเราอ่ะเยอะขึ้น
อืม
เขากับพิจารณาเบิ่งผู้ใดสมควรที่สิได้ที่เขาสิไว้วางใจเขาเขาก็เลือกออกมาเลือกนะครับ
แอนอรดีเลือกอยู่ในเมืองขอนแก่นได้ปีนี้สาวเขตหนึ่งได้เนี่ย เพราะว่าใหญ่ทะเบียนบ้านแล้ว เราเลือกวันที่ไหนนะ
วันที่สิบสี่
เอา
แม่น
ฉันก็สีอยู่
อ๋อตัวเองสิบสามก็ว่างสิบสี่ก็ไปตอนเย็นก็ค่อยไป ลพบุรีเดี๋ยวพามาเลือกตั้ง ยังไงก็ต้องเลือกตั้ง เป็นประชาชนที่น่ารักของประเทศ
บัตรผีมาแล้วหกถึงเจ็ดล้านใบเป็นทองแล้วค่ะ พี่โจ๊ก
เขาเขาอย่าฝึกไปอันนั้นครับแค่เราทำทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดพอไอ้ตรงนั้นเราเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันสิเป็นจังไหน แต่สำหรับตัวเขาอ่ะผมคิดแบบนี้จริงๆว่าผมต้องออกมาใส่เสียง
สวัสดีจ้า
แต่แต่พรรคอ่ะไอ้แต่แต่เลือกคนน่ะเลือกสสเนี่ยผมยังไม่รู้เลยสสอยู่บ้านผมมีไผเนี่ย เอาผมก็จะจะหาข้อมูลแต่ว่า พรรคผมมีในใจแล้วคนนี้ เริ่มแล้วพูดเรื่อง
นี่
เอาเลยเลย ซอ
ฮัลโหล
ฮะ
ฮัลโหลไม่ได้ยิน
ถ้าวันหนึ่งอ่ะเขา สมัครสสนี่ตัวเองจะสนับสนุนไหม เจ้าสิพาเคยหาเสียง
เจ้าหาแล้วหลวมแล้ว
เอามันเราเป็นสามีภรรยากันถูกไหม
พี่พลอยสวัสดีค่ะ
เอาทำไมเปลี่ยนเรื่อง ฮะ ถ้าวันหนึ่งอะพี่ พี่พี่ คุณสมบัติพร้อมเนี่ยถ้าเกิดมาแบบเขาอยากเป็นสสเนี่ยตัวเองจะไปช่วยหาเสียงไหม
ช่วย
เอ้ยอย่าลืมเด้อ เจ้าเว้าเลยเด้
มันบ่ง่ายปานนั้นดอกกว่าสิไปฮอดตรงนั้นได้ <laughs> บอกเลย
เอาเราต้องมั่นใจในตัวเอง เราเป็นคนกล้าคิดกล้าทำเนาะ
ซื้อบัตรด้วยนะคะเข้ากลุ่มด้วยนะคะวันนี้
น้องบอยสงสัยจะได้เป็นสสจริงๆในอนาคตสสคนใหม่ อ่ามามาแล้วนะคะ ที่หนึ่งเลยนี่ค่ะน้องบอยค่ะ
จ้าขอบพระคุณค่ะ
สสคนใหม่มาแล้วหนึ่งจ้า
แล้วบอกว่าบอสดูดีมากหน้าเวที พี่แอฟ สอสอก็มา พี่โน้ตขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงหายไปไหนมา
น้องแอนหน้าใสมากค่ะผิวสวย
กินเนี่ย
สอสอมาแล้วหนึ่งยิ้มแป้นเลยสอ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 คนใหม่มาแล้วหนึ่ง
เอาเอาเอาบอกให้เพิ่นฟังแน่ตอนงานแต่งคือบ่เห็นยายหวึงยายหวึงไปใส่อีหยังไปใส่นี่บอกเพิ่นฟังแน่
อ๋อยายบึงเราไม่ได้มาครับเราบ่มีรถมาครับผมแต่เราเราผูกแขนผมอยู่บ้านแล้วเรียบร้อย
โอ้ย
ครับเราเลยบ่ได้มาครับ
อันเดยวนี้อันอันสมาชิกเพิ่นกับไปน้ำรถบัสกับมีสมาชิกที่ไม่
โอ้ย คันสิถามหานั่นคือคือ คือได้มางานผมเนี่ยคือแค่รถส่วนตัวคนที่มีรถส่วนตัวที่สะดวกมาก็ถึงได้มา
เออ
มันเป็นงานแต่งผมดิ เออผู้ใดเราผมกับผู้ใดซีเรียสสำหรับลูกน้องผมเข้าใจบางคนไม่สะดวกมาก็ไม่เป็นไรแต่บางคนอ่าสะดวกมา ก็มา
อืม
แล้วทีเนี้ยบางคนอ่าสะดวกมาไม่มาเนี่ย เขาก็ส่งข่าวผมอยู่อาจจะติดภารกิจนู่นนี่นั่นเราก็เข้าใจมันเป็นงานแต่งผมเนาะผมก็ ผมก็อำนวยความสะดวกให้เท่าที่อำนวยความสะดวกได้แต่ถ้าอยากมาแต่ถ้าคนสิมาอีหลีเนี่ย ก็ต้องมาเพราะว่ามันเป็นมือสำคัญของผมแล้วผมไม่ได้ไม่ได้คืออีหยังเอาถามหายายหวึงคือว่าถามหาคนอื่นๆเนี่ยสั่น
เออ
เออลูกน้องผมมีสามร้อยคนคนนี้คันถามหาทุกคนเราก็จะมานั่งตอบอยุ่งสิเต บ่ได้มาบักหลายเว้นนะภาพพองพันกับบ่ได้มาคือบ่ถามโอ้ยเจ้าก็ได้
แม น คือแบบอย่าอย่าจับผิดสิอย่าจับผิดสิ
เมื่อวานนี้ก็เออเมื่อวานนี้พี่ก็ไลฟ์
เออไลฟ์เราไลฟ์เราก็จะถามแต่อันเดิมคือบางทีอ่ะเราก็รู้สึกว่าคืออ่านเป็นตาถามกับทั้งถามกับใดได้พี่น้อง
มันเป็นคำถามที่บางทีอ่ะมันน่าจะรู้อยู่แล้วมันน่าสิเดาออกอยู่แล้วอ๋อเราอาจจะบ่มีรถไปเนาะมันก็แค่นั้นบางทีพอผมพูดแบบนี้โอ้ข้าเจ้าถามข้าเจ้าบ่รู้ตอบไปแล้วก็แล้วมันแมนอยู่ดิแต่ว่ามันถามหลายเทื่อแล้ว
อืม อืม แมน อืม
ถามหลายเทื่อแล้วเราก็บางเทื่อมัน บางเทื่อผมกับพยายามที่จะมองผ่านอยู่แต่ว่าบางเทื่อก็จักเป็นอย่างเนาะ
จังว่าเป็นจังใด
ต้องเข้าใจนะพี่น้องก็
โมเมนต์ถามเพราะใดนี่
น้องบอยกับน้องแอนเขาเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาก็ยุ่งพอแล้วยังจะไปเช็ค
มูเจ้าก็จินตนาการไปน้ำแน่
เออ
คนอีกเนาะ
คือบาง
คิดถึง
มันก็ไม่ใช่
คำถาม
ความเป็นจริง
หน้าที่
อยากถามแล้วก็
เนาะ
น้องเขาก็ตอบถูกแล้วล่ะ
หาคำตอบเอง แบบทดในใจนะมึงสินะบางเทื่อแบบ
อืม
มาไลฟ์แบบนี้เราอยากสนุกนะทุกคน
เราไม่อยากทำให้มันเสียบรรยากาศเลยแต่ว่าแบบคือคือบางทีอ่ะบางคนอ่ะถามจงใจที่จะทำให้เราแบบรู้สึกว่าคุณต้องตอบอ่ะทำไมถึงไม่มาอะไรอย่างเงี้ยคอยสิแล้วได้จริงๆกับบริมีอย่างดอกอันที่เพิ่นถามมาน่ะแต่ว่าถามแล้วอ่ะถ้ามันรู้สึกว่ามันทำให้คนอื่นแบบ เสียบรรยากาศไปด้วยก็ไม่ต้องถามก็ได้ค่ะเออหรือว่ามีอย่างอ่ะส่งขอความมาช่วย ยายบึงไม่ไปวางสิคอยสิตอบให้เลยคอยสิบอกน้ำดีๆเลยมันเถอะ
เวลาไลฟ์เนี่ยว่าจะบอกนะทุกคนจริงๆอ่ะ
เออ
ภาระหรือ การทำงานมันบักหลายเลยแล้วส่วนหนึ่งต้องแบ่งเวลาไว้นอนไว้พักผ่อนแล้วก็เดินทางแต่ที่หยิบโทรศัพท์มาไลฟ์เพราะว่าคิดถึงแล้วก็อยากอยากแบบ relax กับทุกคน
ใช
จังสิ่ แม่ relax กับทุกคนอยากอยากมวนเราอยากคุยกันสนุกสนุกอันนี้ตรงนี้ก็คือบอยคือแอนเวลาที่เรามีอะไรอ่ะเราก็คุยกันอยู่แค่นี้ได้ไหมอ่ะ เออแล้วถ้าสมมติว่ามีอย่างมีอย่างสมมติว่าสงสัยเรื่องเรื่องใครที่เป็น คนอื่นอีกนอกเหนือจากบอยใจแอนนะ inbox หาบอยได้
inbox หาแอนด้วยได้เช่นกันแหละ ก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลย พ่อบัตรพ่อเท่าไหร่นี่ถามกันจัง
มันเป็นงานแต่งผมเนาะ
คนที่เขาไม่ได้มาก็คือเปิ้นผูกแขนแล้ววันที่ยี่สิบแปดว่องสันสิจ้าเทศหยัง
เออ
ว่องสันสิจ้าวันที่ยี่สิบแปดเฮ็ดหยังนั่นแหม่ เรียกว่ามันเป็นจริงเนาะ
นั่นแหละก็ก็รู้ว่าวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะรถบัส คณะเราเนี่ยจะได้เดินทางเข้ากรุงเทพหาโมงแรง ห้าโมงเย็นเนี่ยก็คือรถบัสก็ต้องได้เดินทางแต่งงานมันจัดเหมือนมืองานแต่งของผมวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย
ประกอบจังหวัด
แล้วหาโมงแรงเนี่ยรถบัสมันต้องเข้ากรุงเทพแล้วยายวึ่งก็อยู่อยู่เดินทางด้วยรถบัสแกไม่มีรถส่วนตัวแกก็เลยไม่สามารถที่จะมางานวันที่ยี่สิบเก้าได้เพราะต้องรอ
รถรถบัส
ล่อออกวง ล่อออกวง หาตอนหาโมงแรงรถออกเดินทางเนี่ยเข้าใจไป
คุณพลอย